สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ หกพัน บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan teana สองร้อย เอ็กซ์ แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเก้า ค่ะ ขอคนซื้อนะคะเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ซื้อคนเดียวได้เลยนะ ถ้าประวัติดีค่ะ คันนี้ขับดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ Nissan teana สองร้อย เอ็กซ์ แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันเก้า ค่ะ สภาพดีค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ลายไม้ ปุ่มสตาร์ทนะคะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ หรูหรากว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ลายไม้รอบคันเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น บอดี้สวย ผ่อนแค่เดือนละ หกพัน บาทเองนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ไม่มีเครดิตดาวน์ สองหมื่น นะคะ ติดแบล็คลิสต์ดาวน์ ห้าหมื่น บาทนะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะคันนี้ น่าใช้ค่ะ รถสีดำภายในเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ดูดีมากๆเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง มีคิ้วโครเมียมรอบคันด้วยนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานเป็นรถที่ขับดีมากๆ หรูหรากว้างนั่งสบาย เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สองพัน ซีซีค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ นะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คันนี้ขับดีจริงๆค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ คุ้มค่า น่าใช้ ผ่อนแค่เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ